ตอนที่ยี่สิบเก้า กำราบ สิ้นสุดการรอคอยและแล้วศึกชิงตำแหน่งเจ้ายุทธภพก็มาถึง หานอู่สามารถอยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้โดยไม่ถูกพิษของฝ่ายศัตรู จอมยุทธฝ่ายธรรมะและฝ่ายมารก็นั่งประจำตำแหน่งตามฝ่ายของตัวเองเพื่อดูการประลอง องค์หญิงเสด็จมาประทับนั่งข้างๆฉินฟู พระองค์ทรงแอบทอดพระเนตรไปหามือปราบ แต่พอหานอู่รู้สึกตัวแล้วหันมามองพระองค์ก็รีบหันพระพักตร์หนีทันทีหานอู่ลุกขึ้นมาแล้วเดินมารออยู่ตรงกลางลานประลอง ชินฟูเอาหน้ามาเข้ามาใกล้พระพักตร์ขององค์หญิง จนพระองค์ทรงตกพระทัยพยายามหลบเบี่ยงพระพักตร์หนี หานอู่ตายวันนี้อย่างแน่นอน ลืมเข้าไปได้เลย ชินฟูกล่าวอย่างอำมหิต ท่าน องค์หญิงทรงพยายามขอร้อง แต่ชินฟูไม่รอฟังคำตอบใดๆจากพระองค์ รีบเดินไปกลางลานประลอง และเตรียมพร้อมที่จะต่อกรศัตรู ศึกครั้งนี้จึงเป็นทั้งศึกชิงรักและศึกชิงเจ้ายุทธภพ ทั้ง ทั้งสองใช้ดาบเป็นอาวุธ ต่างโหมเข้ารมรัน แต่การเคลื่อนไหวของทั้งคู่ไวปานลมกรด ทุกคนมองแทบไม่ทันว่าใครเหนือกว่าใคร ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ บ้างล้ม บ้างกระเด็น แต่ทั้งคู่ก็ยังฝืนลุกขึ้นมาสู้กันต่อ การต่อสู้ยาวนานมาก ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม ทั้งสองก็ยังสู้กันไม่หยุด จนกระทั่งชินฟุปล่อยพลังขั้นสุดยอด กลายสภาพเป็นมารเต็มตัว ผมเผ้าปล่อยฟูสยาย สีปากดำคล้ำ พุ่งตัวไปหามือปราบและซัดฝ่ามือมารไปที่อกของหานอู่จนเขากระอักเลือด แล้วกระเด็นไปไกลเป็นโยชน์ หานอู่ องค์หญิงทรงเผลอเรียกชื่อคนรัก เพราะทรงตกพระทัยที่เขาเป็นฝ่ายพลาดท่า ถึงกระนั้นชินฟุก็ไม่ยอมปล่อย เขารีบพุ่งตัวติดตามหานอู่ไป หมายจะฆ่ามือปราบให้ตาย องค์หญิงทรงไม่มีสติจึงวิ่งติดตามไป ส่วนจอมยุทธท่านอื่นยังคงนั่งประจำตำแหน่ง เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต้องคอยหยั่งเชิงและคอยเตรียมพร้อมรับมือ เพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะเข้ามาโจมตีเมื่อไหร่ สักพักหลงกว้านซึ่งได้รับยาถอนพิษมาจากท่านฉินฟงแล้วเรียบร้อย เขาก็เลยให้ลูกน้องพักกยาจกแอบยื่นยาส่งให้กับหัวหน้าพรรคทั้งสี่และท่านหมิงเยี่ยน เพื่อให้ทุกคนฟื้นกำลังภายใน จะได้ช่วยกันต่อกรฝ่ายมาร หากพวกมันเล่นตุกติกอะไร ส่วนตัวฉินฟงก็แอบไปช่วยเหลือองค์ไทเฮา และพาพระองค์ไปหลบในสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วรีบไปช่วยหานอู่ต่อ ร่างของหานอู่กระเด็นไปตกบนทุ่งหญ้ากลางป่าและสลบไปเพราะสูญเสียพลังทั้งหมด ในนิมิตของหานอู่ อาจารย์พักลมกรดมาปรากฏตัว อาจารย์ อาจารย์จริงๆด้วย หานอู่ดีใจเมื่อพบอาจารย์ ใช่ อาจารย์เอง วันนี้อาจารย์จะมาบอกเลข ฮะ อะไรนะขอรับอาจารย์ นี่มันเป็นช่วงเวลาหน้าสิวหน้าขวานนะขอรับ หานอู่นึกไม่ถึง ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด อาจารย์จะบอกว่าวิธีรับมือจอมมารมันอยู่ในคัมภีร์ลมกรดหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่างหาก อ้าวอาจารย์ คัมภีร์มันมีร้อยสิบหน้านะ แล้วหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมันก็เป็นหน้าว่างนะขอรับอาจารย์ ฮันอู่ไม่เข้าใจ ความว่างนั่นละคือขั้นสุดยอดของวิชา ข้าไปก่อนนะศิษย์รัก อาจารย์หายตัวไปทันที เดี๋ยวสิขอรับอาจารย์อย่าเพิ่งไป ฮันอู่อยากถามต่อแต่ไม่ทันเสียแล้ว และแล้วหานอู่ก็ตกใจตื่นทันพอดีกับตอนที่ฉินฟุกำลังง้างดาบเตรียมแทงเขา ทำให้หานอู่วิ่งหลบดาบทัน เวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เจ้าช่างดวงแข็งยิ่งนัก สามารถรับฝ่ามือมารของข้าได้ ชินฟุเจ็บใจ ตอนแรกหานอู่ก็ใจร้อน จะเข้าจู่โจมชินฟุด้วยความโกรธ แต่พอนึกได้ว่าพลังของตนด้อยกว่าผู้ต่อสู้มาก จึงตัดสินใจเชื่อฟังอาจารย์ หานอู่ยืนหลับตาทำสมาธิ ค่อยๆปล่อยจิตให้ว่าง ชินฟุเลยเป็นฝ่ายรุกเข้าโจมตีหมายทำให้หานอู่แพ้ราบคาบ แต่แล้วเมื่อชินฟุซัดฝ่ามือมารอีกครั้ง กลับพบว่าหานอู่มีสภาพไร้ตัวตน จอมมารไม่สามารถสัมผัสศัตรูได้เลย และเขาก็พุ่งตัวทะลุผ่านเลยหานอู่ไปไกลมาก สักพักหานอู่ก็ลืมตา พร้อมกับแวบหายตัวไปปรากฏตรงหน้าศัตรูด้วยความเร็วสูง จากนั้นเขาก็ต่อยหมัดต้มกรดใส่เข้าที่ท้องของชินฟุเต็มแรง ชินฟุกระเด็นไปไกลจนกระทั่งกระทบกับผนังภูเขาและถลายลงมานั่งกับพื้น จากนั้นจอมมารก็เป็นฝ่ายสลบไป ชินฟงปรากฏตัวเพื่อมาช่วยก็อึ้งในความสามารถของสหาย นี่เจ้าเก่งกาจขนาดนี้เลยงั้นหรือหานอู แน่นอน ก็ข้ามีอาจารย์ดีนี่ พวกเรารีบไปดูพี่เจ้ากันเถอะ หานอู่ชวนสหายตามล่าชินฟุ และแล้วทั้งสองหนุ่มก็วิ่งเข้าไปหมายดูอาการของท่านจอมมารก็พบว่าร่างของจอมมารได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เจ็บใจนัก พี่ข้าหนีไปได้ ชินฟงกล่าว เขาโดนหมัดของข้าเต็มแรงขนาดนั้น คงบาดเจ็บสาหัสและหนีไปได้ไม่ไกล ฮันอู่คาดการ งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ชินฟงชวน หานอู หานอู เจ้าเป็นยังไงบ้าง เสียงองค์หญิงนี่ หานอูจำเสียงได้ งั้นข้าไปตามพี่ข้าก่อนก็แล้วกัน ชินฟงรีบกระโดดหายตัวไปทันที หานอู่มองซ้ายมองขวาเห็นว่าไม่มีใคร และอยู่ดีเขาก็นอนลงไปกับพื้นหญ้า เพื่อทำให้ตนเหมือนคนที่นอนสลบไป องค์หญิงทรงตกพระทัยรีบวิ่งเข้าไปสวมกอดร่างของหานอู่ หานอู่จะไม่เป็นอะไรใช่ไหม หานอู่ตอบข้าสิ องค์หญิงทรงกันแสงพร้อมกับเขย่าเรียกคนรัก องค์หญิงทรงใช้พระหัตถ์ไปอังที่จมูกก็พบว่าอีกฝ่ายไม่มีลมหายใจ อื หานอูเจ้าอย่าตายนะ ข้ารักเจ้ามากนะ เจ้าอย่าทิ้งข้าไป ถ้าเจ้าฟื้น ข้าจะสละตำแหน่งองค์หญิงไปอยู่กับเจ้าทุกที่ แม้ฝ่าบาทจะทรงลงโทษย้ายเจ้าไปอยู่ชายแดน เขาก็จะติดตามเจ้าไป ฟื้นเถิดนะหานอู พระองค์ตรัสจริงนะพะยะค่ะ หานอูถามยิ้มยิ้ม ข้าพูดจริงและจะทำจริงด้วย สักพักองค์หญิงก็ทรงตั้งสติ เพราะได้ยินเสียงหานอู จากนั้นก็เห็นเขาฟื้นลุกขึ้นมานั่ง ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพปกติไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย ด้วยความโกรธและความอายที่พระองค์ทรงเผลอตรัสความในใจทั้งหมด องค์หญิงก็ทรงตีไปที่ไหล่ของฝ่ายชาย เจ้าชอบหลอกข้า หานอู่กอดองค์หญิงไว้ ทรงเลิกงอนกระหม่อมได้ไหมเพคะ กระหม่อมรักพระองค์มาก ถึงขั้นยอมเป็นตัวแทนประลองเลยนะเพคะ เจ้าบอกว่าทำเพื่อชิงตำแหน่งเจ้ายุทธภพ ไม่ได้ทำเพื่อข้าเสียหน่อย องค์หญิงทรงน้อยพระทัย ถ้ากระหม่อมไม่พูดแบบนั้น พระองค์จะทรงหยุดหาทางขัดขวางไม่ให้กระหม่อมประลองหรือพะยะค่ะ ฮั่นอู่ยอมเผย พวกเราคงแต่งงานกันไม่ได้หรอกหานอู่ ไม่เช่นนั้น เจ้าต้องถูกย้ายไปอยู่ชายแดน องค์หญิงตรัสตามตรง กระหม่อมได้ย้ายไปแค่บ้านเกิดที่สือหนานเท่านั้นพะยะค่ะ ฮั่นอู่พูดยิ้มยิ้ม หมายความได้ยังไง องค์หญิงทรงสงสัย กระหม่อมได้ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท และได้ทูลขอองค์หญิงจากฝ่าบาทแล้ว ฝ่าบาททรงมีรับสั่งว่า หากกระหม่อมเป็นฝ่ายชนะการประลอง และช่วยองค์หญิงได้อย่างปลอดภัย พระองค์จะยินยอมอนุญาตให้พวกเราแต่งงานกัน แต่ว่า ฮั่นอู่หยุดพูด แต่ว่าอะไรงั้นหรือ องค์หญิงทรงถามต่อ องค์หญิงจะถูกถอดยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงสามัญชนเท่านั้นพะยะค่ะ พระองค์จะทรงยินยอมหรือไม่ ฮั่นอู่แอบกังวล เพื่อเจ้าแล้ว ข้ายินยอมเป็นสามัญชน และถ้าเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าก็จะขอติดตามไปอยู่ด้วย แม้เจ้าจะว่าข้าเป็นฮูหยินจอมป่วนก็ตาม องค์หญิงตรัสอย่างเขินเขิน หานอู่นั่งกอดองค์หญิง สักพักเขาก็ค่อยๆคลายอ้อมกอด แล้วค่อยๆจูบพระองค์ องค์หญิงก็ทรงยินยอมจูบกับเขาตอบ โดยไม่สนพระทัยสิ่งใด ฉากวานนี้ผ่านไปนานพอสมควร สักพักก็มีเสียง แอม ฉินฟงกระแอม ทั้งสองจึงยอมหยุด เจ้านี่เอาเปรียบข้านะหานอู สนใจแต่คนรักไม่ยอมไปช่วยข้าตามหาฉินฟู่เลยนะ ฉินฟงแซว องค์หญิงทรงเขินจนหน้าแดง หานอู่จึงดึงองค์หญิงเข้ามากอด เพื่อให้องค์หญิงทรงซบไปที่อกเขาและคุยกับสหายจอมขัดจังหวะ แล้วเจ้าหาเจอไหมล่ะ ไม่เจอ เขาหนีไปได้เช่นเคย แต่บรรดาลูกน้องของเขาถูกจับหมดแล้ว ต่อไปผู้อาวุโสก็คงชำระความเอง ชินฟงรายงานสถานการณ์ งั้น พวกเรากลับกันเถอะ เจ้าต้องกลับไปดูชิงๆไม่ใช่หรือ ฮานอู่พยายามกำจัดกอคอคอ ที่อย่างนี้ไม่สนใจสหายเลยนะ กำลังหาทางกำจัดก้างอย่างข้าละสิ ชินฟงกล่าวอย่างรู้ทัน ไปได้แล้ว ฮานอู่รีบไล่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตามสบายแล้วกันเพื่อน ชินฟงหัวเราะเสียงดังก่อนจะกระโดดหายตัวไป